ครับสำหรับสถานการณ์น้ำวันนี้นะครับในลุ่มน้ำป่าสักนะครับจะเห็นว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตัวนี้ครับมีปริมาณน้ำอยู่ในเขื่อนเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับยังเหลือช่องว่างรับน้ำได้ประมาณสักสามร้อยกว่าล้านนะครับเห็นว่าตอนนี้ครับฝนก็จะมีตกในลุ่มน้ำป่าสักนะครับแต่ทั้งนี้นั้นปริมาณฝนที่ตกครับก็ยังไม่มากนะครับชนิดที่จะทำให้เขื่อนป่าสักที่จะมีน้ำเข้าเขื่อนโดยลักษณะของฉับพลันรวดเร็วนะครับตอนนี้ครับเราก็มีการระบายนะครับให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำที่กักเก็บนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับปริมาณน้ำที่เราระบายตัวนี้ครับก็จะมีการลดลงนะครับจากเมื่อวานนะครับโดยมีการระบายลดลงวันนี้เหลือแค่ประมาณจากสองร้อยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับจะทำให้มวลน้ำตัวนี้ครับไม่ไปสมทบเพิ่มเติมของแม่น้ำเจ้าพระยาเองที่เรามีการระบายจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงมาที่โครงการระบายอยู่ที่ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยแม่น้ำเจ้าพระยาอีกแรงหนึ่งนะครับไม่ให้น้ำจากแม่น้ำป่าสักมาสมทบในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแนวทางการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนป่าสักที่จะช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นในแม่น้ำเจ้าพระยาครับ